เราต้องเอาเงินอืมต้องคิดถึงเงินเงินเป็นสิ่งที่สวยงามตอนนี้เงินคือสิ่งที่สวยงามครับเพราะว่า เออ จริงอยู่นะบางเรื่องอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้เงิน แต่เวลาเจ็บป่วย นะเวลาเจ็บป่วยเวลาอยาก อะไร ต้องใช้เงินนะจริงไหมเออเงินต้องสำคัญเนาะวันนี้เอาเรื่องเงินให้เป็นสิ่งที่สวยงามนะวันนี้จะใส่ภาษาใหม่วันนี้เพราะว่าคู่เหมือนดึงดูดคู่เหมือน อ่าเงินมันต้องดึงดูดคู่เหมือนถ้าเราคิดถึงเรื่องเงินเงินมันจะดึงดูดมาเองนะอ่านะมาข้อสอง เก็บเงินไว้ลงทุนอสังหาริมทรัพย์ก็คือลงทุนในพวกเกี่ยวกับสินทรัพย์ ทรัพย์สิน นะหนี้สินไม่เอานะอ่า ลงทุนอะไรแล้วแต่ ซื้อสินทรัพย์ซื้ออสังหาริมทรัพย์แล้วแต่ที่มันสามารถสร้างเงินให้เราอะเออน่ะ แล้วเอาเงินไปซื้อพวกนี้เนาะเออไม่ไปซื้อสิ่งที่ ก่อหนี้สินเราไม่เอาเนาะนะลองซื้อสิ่งที่เป็นสินทรัพย์นะอ่าเห็นนะมาเข้าไป คนรวยชอบเงินอันนี้ต้องคิดเลย คนรวยชอบเงินอ่าต่อไป คนรวยเป็นคนใจบุญ เราทำงานสนุก นะเราทำงานสนุกทำงานด้วยได้เงินด้วยนะคิดอย่างนี้เลยอืม เราสนุกในการทำงานที่ได้เงินนะเอาแบบบึ่มดำมาเลยนะดื่มน้ำเรื่องเงินเลยนะวันนี้ เงิน เงินอยู่ลอยอยู่เต็มอากาศเลยโอ้โหเงินลอยอยู่เต็มในอากาศเลยเขาเรียก cash cloud นี่มันเหมาะกับเรื่องการทำธุรกิจออนไลน์เรานะ เงินมันอยู่เต็มในอากาศเลยตอนเนี้ย ต้องคิดโอ้โหเงินมันอยู่เต็มอากาศเลยเหลือเหรอเราจะเอามาไงนะเงินอยู่เต็มไปหมดเลยเหลือเฟือเงินเหลือเฟือ อ่าเขา cash cloud มันอยู่ในอากาศนี่แหละอ่าธุรกิจออนไลน์เราคือการหาเงินแบบนี้แหละหาใน cash cloud เนี่ยหาในเต็มในอากาศเนี่ยนะอ่านะ เนาะคุณสามารถเป็นคนรวยและเป็นคนดีไปพร้อมๆกันได้ เออเราสามารถเป็นคนดีและคนรวยไปพร้อมๆกันได้อ่า ฉันเต็มใจทำงานเข้ามาหาฉันเงินเหลือเฟือเยี่ยมมากเลยขอบคุณ ขอบคุณเงินที่เข้ามาขอบคุณเงินที่ทำประโยชน์เยี่ยมมากเลย รักตัวเองรักเงินของเราเยี่ยมมากเลยโอ้คุณลักกี้เงินลอยอยู่เต็มอากาศ cash cow ถูกต้อง cash cow cash cow เยี่ยมมากเลยเงินเข้ามาหาฉันง่ายดายมากเลยโอ้โหเยี่ยมเลยโอ้โหนี่เยี่ยมมากเลย แม่ วันนี้สนุกสนุกเอ้ยสนุกเลยเออเอาเอาขึ้นเราเราต้องคิดอย่างนี้นะเงินเต็มอากาศเลยเราจะหาเงินในอากาศนะตอนนี้นะ ตอนนี้งานเราคืองานหาเงินในอากาศนะเออเนาะเงินอากาศนี่ไงฮะออนไลน์เรานี่แหละครับนะถูกต้องนะเงินซื้อความสุขได้ยอดเยี่ยมโอ้โหเงินมันซื้อความสุขได้ยอดเยี่ยมเลยนะอยากจะไปกินอะไรอร่อยๆนะเอออยากจะไปอะไรพักรีสอร์ทดีๆสักแห่งนะดีไหมดีไหมดีไหมเงินซื้อความสุขได้ยอดเยี่ยมเอาซื้อไปเอาเงินมันซื้อความสุขได้ยอดเยี่ยมเนี่ยจริงไหมจริงไม่จริงเพื่อนอ๋อคนรวยมีจิตใจเมตตา มีจิตใจเมตตามีความกรุณาเผื่อแผ่เอื้อเฟื้อ มากมายเลยคนรวยมีจิตใจเมตตา เขามีความเชื่อ ว่าบุญอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จทั้งปวง เห็นไหม เงิน คนรวย มีจิตใจเมตตาจะหมั่นทำบุญทำทานมหากุศลต่างๆเพราะเขาเชื่อว่าบุญอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จทั้งปวงจะดึงดูดความสำเร็จมาให้ตัวเรา คนรวย ร่ำรวยยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น มีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นอย่างเดียวนะอ่ะ ทุกคน ทั้งในห้อง และนอกห้องสามารถรวยได้กันทุกคนเลยอ่าอย่างนี้ ทุกคนทั้งหมดสามารถร่ำรวยได้กันทุกคนเลยอย่างเงี้ยสามารถเลยเงินมันเต็มอากาศไงเอาหรือที่เราจะเอามายังไงนะเราสามารถเสกได้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้นะเราสามารถเสกได้ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้นะทุกอย่างบนโลกนี้ไม่มีคำว่าขาดแคลนมีคำว่าเหลือเฟือ มีแต่คำว่าเหลือเฟือทั้งหมดเลยนะบนโลกนี้นะ เอาตัวอย่างประโยคที่พูดมาคร่าวๆนี้ ทุกคนสามารถรวยได้เยี่ยมทุกคนสามารถรวยได้อ่าคุณลักกี้เขียนมาแล้วคุณสามารถรวยได้ เอาละ เอาประโยคแบบ หอมปากหอมคอเนาะ มันมีประโยคอีกดีๆเยอะๆเลย เดี๋ยวต้องไปรับความรู้จากทางโค้ชทิพย์เนาะท่านจะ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 นี้ด้วย แล้วทางครูลักกี้ก็ได้พิมพ์มาเยอะเลยเนาะเอาประโยคนี้นะครูทิพย์เนาะทางทางครูลักกี้ด้วย เป็นประโยคดีๆเกี่ยวกับเรื่องเงินเกี่ยวกับความร่ำรวยเงินเหลือเฟือเต็มอากาศเลย เอานี้ไปใส่ในจิตใต้สำนึก เอาให้เหมาะตอนสักตื่นเช้าห้าโมงเออตื่นเช้า เออเอาสักนั่งสงบสักห้าทีตื่นเช้าอ่ะเอาแล้วท่านจะตื่นแต่ละตีห้าหรือตีหกโมงเช้าแล้วแต่ เอาตอนเช้านะ ตื่นมาปุ๊บ ขอบคุณ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วให้ความรักกับทุกคนเลยบนโลกนี้ นะขอบคุณทุกคนและให้ความรักทุกคนเลยเสร็จแล้วก็ใส่ภาษานี้เข้าไป นะใส่ภาษานี้เข้าไปเนาะ ใส่ทุกเช้าทุกเช้าเลยนี่คือ โปรแกรมภาษาความร่ำรวยมั่งคั่งความเหลือเฟือ